แฮมแฮมสวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights RE BIRTH ทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราจะมาแชร์ทีมนะครับผมตัวของ Arena ใหม่กันนะครับเป็นทีมที่สามารถไต่ได้ง่ายๆนะครับแต่ว่ามันไม่ได้แบบโหดมากเวอร์วังอลังการมากนะครับเนื่องจากว่าของแล้วก็ตีตัวละครแล้วก็แหวนผมยังไม่ได้เอื้อกับตัวของทีมนี้สักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าจะมาเป็นไกด์แนวทางของเพื่อนว่าเอ้ยทีมนี้สามารถที่จะทำให้ตัวของแต้มของผมเนี่ยขึ้นมาโหดมากๆแล้วก็สามารถขึ้นไปถึง top 100ได้นั่นเองนะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็นี่เลยเพจหมดแจมหมดครับผมตัวของ Pay to Win Top Up ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับไปตำไปโดนกันได้นะจ๊ะแล้วก็นี่เลยครับผม iHAVEFilm นะครับเปิดตัวแล้วนะครับผมสำหรับฟิล์ม iPhone 17 นะครับใครที่อยากใช้ก็ไปตำไปต่อได้นะครับลิงก์อยู่ข้างล่างเช่นเดียวกันนะครับ มาเริ่มกัน <coughs> ปัจจุบันเนี่ยเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่าตัวของริโป้เนี่ยเข้ามาเขย่าบัลลังก์มากๆแบบเขย่าบัลลังก์จริงๆนะฮะคือผมลองเล่นแล้วรู้สึกว่าเอ้ยตัวริโป้เนี่ยมันเก่งกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเนาะแล้วก็ริโป้เนี่ยผมเป็น C3 แล้วนะครับกำลัง go to C4 แบบเต็มภาคภูมิมากถ้าได้ C4 มาเนี่ยผมว่าน่าจะปรับของง่ายขึ้นเพราะว่าตัวของริโป้เนี่ยถ้าเป็น C4 อ่ะมันจะเหมือนคล้ายๆกับว่าจะได้จุดอ่อนเพิ่มอีก20 เปอร์เนาะมันทำให้ตัวของผมทำจุดอ่อนง่ายขึ้นนะครับตรงนี้ก็จะกลายเป็น10แล้วก็หาจุดอ่อนอีก20มาใส่ก็คือจบแล้วนั่นเองครับตัวของริโป้เนี่ยผมแนะนำนะครับถ้าใครที่ทำจุดอ่อน100ได้จะดีมากๆแต่ของผมทำไม่ไหวทุกคนรอ C4 อยู่แล้วก็ skill ยังไม่เต็มนะครับทีนี้ตัวของ comp เนี่ยมันเป็น comp ยังไงบ้างนะครับ comp เนี่ยจะเป็น comp แบบคล้ายๆกับว่าเล่นการแบบโถมๆหน่อยนะครับสิ่งที่ผมแนะนำก็คือ C ตัวละครอาจจะต้องมี keyword หน่อยอย่างพวกคามูระเนี่ยอาจจำเป็นต้อง C2 นะเพราะว่าคามูระจะเป็น C2 มันจะได้ในเรื่องของการฮิวเพิ่มเติมขึ้นมาเนาะทำให้เพื่อนเราเนี่ยไม่ได้ตายง่ายจนเกินไปนะครับแล้วก็อย่างตัวของเอริเซียเนี่ยเอริเซียถ้าเป็น C2 ได้ก็จะดีมากๆเพราะว่าอย่างตัวน้อยๆเนี่ยมันจะทำให้ตัวของเอริเซียเนี่ยได้มีการเด้งเลือดให้ตัวมันเองทำให้ตัวมันไม่ตายง่ายจนเกินไปนั่นเองนะครับสำหรับตัวของเอริเซียเนาะสัตว์เลี้ยงเนี่ยผมก็สามารถที่จะใส่เป็น damage ได้เลยอย่างแบบพวกอีรีนนะครับผมหรือเป็นตัว damage ถมๆได้เลยแต่ของผมไม่มีผมเลยใส่เป็นตัวของยูไปนั่นเองนะครับอ่ะสัตว์เลี้ยงนี่คือเน้นไปทางโถมเลยแล้วกันเนาะแต่ผมใส่สัตว์เลี้ยงเป็นยูก็ถือว่าได้อยู่นะครับก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับทุกคนทีนี้เดี๋ยวเรามาดู comp กันดีกว่าว่า comp เป็นยังไงบ้างนะครับผมอ่ะดู replay กันโจมตีอันนี้คือผมแพ้รัวๆเลยนะครับทุกคนอันนี้ที่แพ้เพราะว่าเรื่องตัวของแบบบางทีเราติด CC ปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนก็เจอเยอะเหมือนกันนะฮะ <laughs> แพ้แบบอะไรเออก็เจอเยอะนะครับนี่ประมาณนี้ win rate ที่ชนะก็ไม่ได้แบบหวือหวามากทุกคนกลางๆนะครับผมกลางๆอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มมาดูทีมตัวนี้ก่อน อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทีมดูทีมตัวนี้ก่อนนะครับ <coughs> อันนี้ผมมีการปรับของมาใหม่นะทุกคนแบบปรับ speed อะไรมาบ้างประมาณหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาตีให้ดูด้วยนะครับ ประมาณนี้ อ่ะริโป้ผมออกก่อนนะครับผมริโป้ตีครับผมเปิด stun ก่อนเลยนะเพื่อนๆเพราะว่าผมต้องการ CC ศัตรูนะครับแบบตัด comp มันอะไรประมาณนี้ผมก็เลยเปิด stun แต่ว่า stun ไม่ติดเนี่ยเศร้าเลยฮะแล้วก็ตัดเสร็จปั๊บผมใบ้ต่อเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวฝั่งตรงข้ามมันจะได้เล่น turn หรือมันจะได้เล่น combo อะไรเงี้ยผมไม่ค่อยชอบผมก็เลยตัดใบ้ก่อนนั่นเองครับผมอ่ะประมาณนี้แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น skill ล่างของคายครับเพราะว่าคายมันแรงนะครับพอ skill ล่างทีเนี่ยคือแบบฝั่งตรงข้ามเนี่ยร้องพอสมควรอยู่นะฮะ ประมาณนี้ โอเค แล้วก็คางูระครับตายแล้วก็ฮิวให้เพื่อนนะครับแล้วก็ skill ล่างเพื่ออะไรไม่รู้นะครับผมแต่ว่าแฟดเนี่ยตีแรงมากนะทุกคนแฟดผมทำจุดอ่อน100นะครับเนี่ย mechanic การเล่นจะเป็นประมาณนี้ครับเล่นพยายามแบบเล่นเจาะๆหน่อยอะไรประมาณนี้ฮะ นี่แล้วก็คางูระ CC แบบนี้ครับตึ้งเรียบร้อยครับเป็นหินแล้วนะครับ เราก็ปล่อยจอยไปเลยครับทีนี้แฟดก็ตีครับผมแฟดเนี่ยตีเหมือนจะไม่ได้แรงนะทุกคนแต่ว่าจริงๆมันก็ใช้ได้อยู่นะครับไม่ได้แย่มากนะผมโอเคนี่ฟันครับ ริปโป้นี่ฟันแรงมากนะครับฟัน2แบบเขาเรียกว่าตัวฟัน2ตัวด้วยเนี่ยแรงจัดนะครับนี่ประมาณนี้ ทีนี้เราอธิบายกันว่าแต่ละหน้าที่ทำงานยังไงบ้างนะครับผมอาจจะได้อธิบายแบบภาพรวมนะอันนี้บอกก่อนว่าเป็นทีมที่แบบมันอาจจะไม่ได้แบบดูดีแบบ 100% ขนาดนั้นแต่ว่าผมไต่ใช้ทีมนี้แล้วแต้มมันขึ้นเยอะจริงๆนะครับก็เลยอยากจะมาแชร์แนวทางเพื่อนๆนะครับนี่แปดก็ซัดไปจบนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับทีนี้เรามาดู combo กันนะครับ <coughs> อันนี้เล่นได้ทั้งทีมบุกแล้วก็ทีมรับเลยนะครับประมาณนี้แต่ทีมรับผมจะใส่เป็นทรูทนะครับแต่ว่าเปลี่ยนมาเป็นแฟดก็ได้ เพราะว่าแฟดผมเพิ่งทำของเสร็จนะครับเพิ่งแบบเดบิวต์ของแฟดเสร็จนะครับ reset skill นะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับแล้วก็กดบันทึกไปใช่ มาเริ่มกันนะครับอันดับแรกก่อนเลย comp ที่ผมจะเล่นเป็น comp ที่เปิดก่อนนะครับพยายามแบบได้ออกก่อนเพราะว่าเราต้องการ CC ศัตรูให้ได้นะครับผมก็จะเปิดด้วยตัวของแบบริปโป้อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ preset skill ก็ริปโป้เปิด ตัวของแบบ เรียกว่าเอลิเซียใบนะครับผมแล้วก็คายดึงนะครับผมตำแหน่งของริปโป้นะฮะแนะนำอย่างหนึ่งนะครับว่าตีตัวละครของริปโป้ผมแนะนำเป็น C2 บวกนะครับทุกคนเพราะว่ามันจะได้เกาะแตกพอมาได้เกาะแตกเราจะซัด damage ได้แรงขึ้นหรือแบบเพื่อนเราจะได้ซ้อนได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับริปโป้ผมเชียร์เป็น C2 นะ C2 C0 เนี่ยผมว่ามันเล่นยากไปหน่อยอย่าง ID หลักของผมเนี่ยคือมันเป็น C1 ว่าเล่นโคตรยากเลย win rate ไม่ได้ดีเท่านี้นะครับดังนั้นริปโป้ C2 ช่วยได้เยอะมากๆครับสิ่งที่ริปโป้ต้องการนะครับคือจุดอ่อนผลรวมต้อง100นะฮะคือคุณจะใส่รวมแหวนหรืออะไรก็ตามครับผลรวมต้อง100ตัวของริปโป้เนี่ยถ้าทำผลรวมตัวของจุดอ่อน100ได้เนี่ยจะดีมากๆเพราะว่า damage ของมันแรงมากนะครับแล้วก็พยายามทำ cri ตัวของริปโป้ต้องมีติดไว้ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้ทุกคนเพราะว่าการที่เราตีจุดอ่อนแล้วแบบมันไม่มี cri หรือไม่มี damage จาก cri damage เลยอ่ะมันทำให้ตัวของริปโป้ตีไม่ได้แรงมากสักเท่าไหร่ดังนั้นน่ะการกด skill 2เนี่ยมันจะไม่ได้แบบเห็นประสิทธิภาพแบบเต็มภาคภูมิมากนักนะครับดังนั้นตัวของริปโป้ถ้าแบบบังคับก็จะเป็นจุดอ่อน100ก่อนแล้วก็จะมาเป็นตัวของ cri rate แล้วก็จะมาเป็นพวก cri damage แล้วก็ ATK นั่นเองครับประมาณนี้เนาะตัวของผมก็จะประมาณนี้นะครับซึ่งทำของค่อนข้างยากนะทุกคนจริงๆริปโป้เนี่ยถ้าไม่ใช่ C4 ทำของยากมากๆครับนี่ประมาณนี้ ของยากมากครับต้อง perfect stat หน่อยๆแหวนแนะนำอันนี้คุณจะใส่เป็นอำนาจก็ได้หรือคุณจะใส่เป็นตัวของอมตะก็ได้อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยแต่ส่วนตัวผมใส่เป็นอมตะผมรู้สึกว่ามันป่วนกว่านั่นเองครับมันมีความแบบได้ป่วนกว่ามีได้อะไรมากกว่าถ้าเป็นอำนาจผมรู้สึกผมเจอช่วงแบบเจอพวกเฟย่าโถมอาแล้วแบบอำนาจมันเด้งแล้วมันก็หายไปเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าเฟย่ามันตีแรงอะเนาะผมรู้สึกว่าไอ้แหวนอมตะก็ไม่แย่นะอะไรเงี้ยก็ไอตัวแหวนเนี่ยเพื่อนๆลองไปเปลี่ยนดูนะอาจจะขึ้นอยู่กับจริตของแต่ละทีมก็ได้นะครับอันนี้ผมยังไม่แน่ใจสักเท่าไหร่เรื่องแหวนเนาะแหวนเนี่ยเป็นแหวน5ดาวนะเพื่อนๆนะ ต่อไปครับผมก็คือตัวของคลาย คายเนี่ยผมว่าจริงๆอ่ะถ้าเป็นอย่างแย่ๆผมว่าสักแถวๆ C4 หรือไม่ก็ C2 ก็ได้อยู่นะ แต่ว่าถ้าเป็น C6 ได้ก็จะดีมาก ตัวของคลายเนี่ยถ้ามันเป็นตัวของ C6 มันจะเป็นการตีแบบเมิน def เพื่อนๆในการตีแบบเมิน def ตรงนี้มันก็ทำให้ตัวของมันอ่ะหรือคลายเนี่ยทำ damage ได้ค่อนข้างที่จะรุนแรงมากๆเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าเป็นตัวของ C2 นะครับผมถ้ากรณีที่ตัวของเลือดคลายมันต่ำกว่า 70 เปอร์นะครับมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆว่าสร้างตัวของโล่ shield ขึ้นมานะครับผมซึ่งไอ้โล่ shield เนี้ยจะถูกแบบเหมือนคล้ายๆว่าจะหายไปก็ต่อเมื่อตัวของศัตรูทำโจมตีคลายเนี่ยครบ 4 ครั้งนะครับผมประมาณนั้นละกันเนาะซึ่งไอตัวของโล่ shield ตรงนี้ครับมันทำให้ตัวของคลายเนี่ยมันมีความเก่งขึ้นมาพอสมควรนะดังนั้นนะคลายผมว่าอย่างแย่ๆแต่จะเป็น C2 อ่ะจะดี แต่ถ้าเป็น C4 ได้ก็จะดีตรงที่ว่ามันจะได้ตัวของ crit rate เพิ่มเนาะนี่ <coughs> ถ้าเป็น C4 มันจะได้ crit rate เพิ่มมันทำให้ตัวของการทำของของเราทำง่ายนะครับอยากให้ยืนพื้นสักแถวๆ C4 จะดีมากๆนะเพราะว่าคลายเนี่ยเป็นตัวที่ burst damage ได้รุนแรงนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมันเก่งมากนะผมของผมก็ประมาณนี้ยังไม่ค่อยสวยมากสักเท่าไหร่ครับทำของยากมากๆเหมือนกันนะครับผม ID เนี้ยผมไม่ได้เป็น ID แบบ ฟาร์มขนาดนั้นทุกคนฟาร์ม rate น้อยมาก คือส่วนมากเนี่ยจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องของการแบบเก็บเพชรมากกว่าเอามาเปิดตัวละครนะเพราะมันเป็น ID รองผมเนาะนี่ประมาณนี้ ซึ่ง ID รองตอนนี้แซง ID หลักไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมในเกือบเกือบทุกด้านเลยนะส่วนแหวนครับก็เป็นแหวนตัวของอมตะ5ดาว อันนี้คุณจะใส่เป็นอำนาจก็ได้นะครับแล้วแต่นะแต่ของผมอะเหมือนจะไม่มีนะผมมีแต่ตัวของแบบอมตะนะครับนี่เห็นไหม มีแค่นี้นะครับแหวนน้อยมากนะแหวนน้อยมาก อ่ะอันนี้ภาพรวมของคลายนะครับผมพยายาม skill เต็มนะต่อไปครับผมตำแหน่งของคางูระครับคางูระเนี่ยค่อนข้างบังคับหน่อยนะครับว่าพยายามทำ C2 นะครับมันจะได้ฮิวให้เพื่อนเนาะซึ่งคางูระเนี่ยผมจะใส่เป็นตัวของแบบค่า speed นะครับประมาณนี้เห็นไหม speed แล้วก็ ATK ประมาณนี้ครับไอ้2 off นะจะเป็น damage หน่อยแต่ว่ามันไม่มีของที่สวยกว่านี้แล้วนะครับส่วนแหวนเพื่อนๆจะใส่เป็นแหวนอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับเรื่องของค่า CC แช่แข็งอัมพาตหรือเป็นหินได้หมดเลยนะครับสบายๆคานะเนี่ยเอามาตัด comp ตัดจังหวะนะครับตัวของคานะนะครับแนะนำให้อัปเดต skill หน่อยก็จะดีมากๆเพราะว่ามันจะ boost ตัวของ damage เนี่ยให้แรงขึ้นเนี่ยถ้าเราอัปเดต skill นะครับเพิ่มความเสียหาย critical นะครับเป็น 34% ทำให้มันตีแรงขึ้นเนาะแล้วก็โอกาสเป็นหินก็เยอะขึ้นด้วย สามารถที่จะเอามาป่วนเอามาตัดศัตรูได้ค่อนข้างดีคานะผมแนะนำให้อัพ skill นะเพราะว่าตัวเนี้ยไปได้เยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเบสเซต arena แล้วก็ content การตีแบบภาพรวมอะพวกหอคอยอะไรพวกนี้มันยังคงได้อยู่นะครับคาระนะเก่งมากเซตที่แนะนำนะครับตัวของคาระอันนี้สามารถใส่ได้แบบอเนกประสงค์เลยยำ speed ก็ได้หรือจะเป็นเซตเฉพาะอย่างพวกบัญชาการหมอผี หรือจะเป็นเซตต้านก็ได้แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะเล่นเป็น comp แบบไหนนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ไม่ได้ fix นะของผมใส่เป็นเซตมั่วนะครับ ต่อไปก็ผมเอริเซียเอริเซียผมแนะนำเป็น C2 หน่อยก็จะดีมากๆนะครับเพราะว่าตัวของ C2 เอริเซียเนี่ยมันจะมีการเด้งเลือดให้ตัวของมันเองนะครับทำให้ตัวของเอริเซียไม่ได้ตายง่ายจนเกินไปนั่นเองครับตำแหน่งของเอริเซียผมจะเล่นเป็นเกี่ยวกับเรื่องของแบบความถึกเข้ามาเกี่ยวนะฮะเนี่ยถึก speed นะครับประมาณนี้แต่ของเอริเซียผมยังไม่ค่อยสวยมากเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ฟาร์ม rate จริงๆอ่ะผมว่าตอนนี้เอริเซียอาจจะต้องเปลี่ยน meta เป็นตัวของบล็อกร้อยนะครับเพราะว่ามันตายเร็วเกินไป ทำเป็นบล็อก100อาจจะดีที่สุดแล้วก็ speed นะฮะส่วนแหวนก็แนะนำเป็นแหวนแบบฟื้นคืนชีพนะครับอันนี้ค่อนข้างดีแล้วตัวของเอดิเซียเนี่ยตายยากมากๆนะครับผมอ่านแล้วก็แบบอยู่ได้นานนะครับอยู่ได้นานขึ้นเอดิเซียผมว่า up skill หน่อยก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าโอกาสใบ้เนี่ยสูงนะครับแล้วก็โอกาสพลาดเป้าเนี่ยก็คือเยอะตามและที่สำคัญคือถ้ามันเป็นตัวของแบบไอเรื่องลดเกราะตรงเนี้ย24%เนี่ยไอตัวของผลต่าง 4%เนี่ยช่วยทำให้ damage ของเราเนี่ยดีขึ้นเยอะมากๆนะครับแต่หิน up skill ผมไม่ค่อยพอนะครับผมก็เลยใส่ไปแค่นี้ไปก่อนนะครับต่อไปครับแฟด แฟดเนี่ยกึ่งๆบังคับ up skill เนี่ยครับแฟดเนี่ยผมว่าจริงๆแค่ C0 มันก็พอเล่นได้แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเป็น C2 มันก็ดีตรงที่ว่าเวลาที่มันกด skill ที่2เนี่ยมันจะได้เป็นการ heal ให้มันตัวมันเองเนาะคือแบบตีปั๊บนะครับมันจะเป็นการฟื้นฟูตามค่า damage ของเรายิ่ง damage ของเราแรงก็จะยิ่ง heal ให้ตัวของแฝดแรงขึ้นนั่นเองครับทำให้แฝดไม่ตายเร็วจนเกินไปแฝดเนี่ยผมว่า C2 เนี่ยก็โอเคนะครับไม่ถึงขั้นแย่มากแต่ว่าถ้าสำหรับผมผมว่า C0 ก็โอเคแล้วแต่แฝดเนี่ยบังคับนะ up skill นะอันนี้บังคับเลยนะครับทำไมแฝดถึงต้องบังคับ up skill ด้วยนะครับ1 skill ที่ 1 ของมันเนี่ยเป็นการตีเนาะเวลาที่ตีศัตรูเนี่ยแล้วถ้าแบบศัตรูตุยเนี่ยมันจะเป็นการบังคับใช้งานต่อเนื่องนะครับผมซึ่งไอ้ skill เนี้ยเวลาที่เราไปฟาดใส่ศัตรูเนี่ยแล้วศัตรูตายเนี่ยมันเป็นการแบบตีเพิ่มเติมขึ้นไปอีกทำให้ตัวของแบบเราเนี่ยสามารถจะทำ damage ได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็ได้เปรียบมากๆในช่วงแรกนะครับผมอ่ะประมาณนั้นแล้วกันเนาะอันนี้เป็นผลของการ up skill ก็คือจะได้ damage เพิ่มขึ้นแล้วก็มีการแปะสถานะเลือดไหลด้วยนั่นเองนะครับไอ้เลือดไหลตรงนี้นะครับมันจะแรงตามค่าตัวของ ATK ของผู้ร่ายนะครับยิ่ง ATK ของผู้ร่ายเยอะนะครับเลือดไหลก็จะแรงมากๆก็ถือว่าเป็นตัวของ damage แบบ dot หน่อยนะครับผมประมาณนั้นละกันนะครับต่อไปนะผมก็คือตัวของ skill ที่2 skill ที่2เนี่ยมันจะเป็นการโจมตีศัตรูแถวหลัง1คนก่อนเลยนะฮะแล้วก็ไอการโจมตีเนี่ยอันนี้จะเป็นผลของการ up skill นะทุกคนบังคับต้อง up skill นะคือเวลาที่เราตีแถวหลังเนี่ยมันจะเป็นการลด turn buff 3 turn ไอการลด turn buff เนี่ยก็คือเหมือนกับว่าสามารถลดในเรื่องของ buff ฟ้าได้นะครับผม3 turn นะฮะอัตราติด 100% พอลด turn buff เสร็จปั๊บมันจะเป็นการทำ damage เนี่ย2ครั้งนะครับซึ่งการทำ damage ตรงเนี้ยนะครับค่อนข้างที่จะรุนแรงอยู่พอสมควรนะฮะไอตรงเนี้ยแรงมากนะครับผมแล้วก็ถ้าเลือดของศัตรูเนี่ยต่ำกว่า 24 เปอร์ครับมันจะเป็นการสำเร็จโทษเลยทันทีก็คือตุยเลยนั่นแหละโดนตีตรงเนี้ยก็คือตุยนั่นเองครับตัวของแฝดเนี่ยก็เลยแบบกึ่งๆว่าต้อง up skill นะฮะต่อไปครับผมสำหรับตัวของ passive แฝดนะฮะ แฝดเนี่ยมันจะมีอำนาจของมันอยู่แล้วนะครับผมอำนาจเวลาที่มันใกล้ตายมันจะอำนาจมันจะเด้งเนาะแล้วก็จะมีการโล่กันความเสียหายนะครับผม2 turn นะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือตัวของแบบ แฝดเนี่ยมันจะมีแบบพันธมิตรทั้งหมดนะครับพันธมิตรทั้งหมดเมื่อตายนะครับผมจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีกายภาพนะครับผมต่อเนื่อง2 turn อันนี้มันจะเป็นการ boost ตัวของ cri มันจะเป็นการ boost ATK เนี่ยให้พวกตัวของริปโป้นะครับผมแล้วก็จะเป็นพวกตัวของแบบคลายนะครับผม 25% นะครับตรงนี้เนาะแล้วก็ถ้าสมมติว่าศัตรูตุยเนี่ยมันจะเป็นการสร้างโล่ไอ้โล่ตรงเนี้ยจะหนาตามค่า ATK ของผู้ร่ายยิ่ง ATK ของเราเยอะโล่ตรงนี้ก็จะหนาตามนะครับผมแต่ว่ามีเงื่อนไขคือมันจะต้องมีการจัดนะครับผมตัวที่เป็นกายภาพเนี่ยในทีม3คนนะครับดังนั้นไอ้ตัวของแฝดเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่เล่นกับพวกริปโป้ได้ดีมากๆนะผมตัวของแฝดเนี่ยผมใส่ของประมาณนี้ครับเหตุผลที่ผมต้องเล่นจุดอ่อน100เพราะว่าผมต้องการแทงตัวที่มันเลือดน้อยแบบโฟกัสแบบให้ถูกจุดเลยเน้นตายอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เน้น ATK เยอะๆประมาณนี้ครับนี่ จริงๆตัวของแฝดเนี่ยทำ crit rate หน่อยก็จะดีมากๆนะครับแต่มันทำของยากมาก ถ้าคุณจะ balance จุดอ่อนตัวของแบบทั้ง crit rate crit mage ทั้ง ATK มันทำยากครับเจ้าของไม่ถึงจริงอ่ะแอบเหนื่อยหน่อยดังนั้นเนี่ยโฟกัสที่จุดอ่อน100แล้วก็เน้นไปทาง ATK เยอะพอแล้วนะครับแล้วก็แบก speed เพื่อนคือจบนะครับแฝดผมเล่นเป็น comp ประมาณนี้เนาะต่อไปก็แหวนครับถ้าแนะนำจริงๆผมว่าตัวของแหวนเนี่ยผมว่าเป็นอมตะก็ได้หรือจะเป็นตายเกิดก็ได้นะครับของแฝดเนาะแต่ด้วยความที่ผมไม่มีแหวนอมตะนะครับผมก็เลยใส่เป็นตัวของแหวนแบบ โล่จากการ ATK ของเรานะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ช่วยทำให้ตัวของแฝดของเราเนี่ยเหมือนคล้ายๆว่าถึกขึ้นในช่วงแบบเริ่มต้นประมาณหนึ่งนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เก่งมากๆนะครับสำหรับตัวของแฝดนะฮะประมาณนี้เลยทีนี้เรามาสาธิตกันดูว่า ผมกดสัก5ปีแล้วกันนะครับกดสัก5ดาบแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้างในการเล่น comp นะครับสัตว์เลี้ยงนะครับผมแนะนำว่าเอาเราใส่เป็นตัว damage ก็ได้นะครับผมใส่เป็นรีเชลไปดีกว่า รีเชลเนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มตัวของ damage จุดอ่อนนะแล้วก็เพิ่มจุดอ่อนทำให้ตัวของจุดอ่อนของเราเนี่ยเยอะขึ้นนะครับแล้วก็เวลาที่ทำ damage ติดจุดอ่อนก็จะแรงขึ้นด้วยนะครับลองดูกันนะครับ โอเค ก็ win rate ดีมากครับผมขึ้นไปตัวของ top 100ได้เพราะว่า comp นี้เลยแต่ว่าตอนนี้ตกมาแล้วนะฮะ ตอนนี้ตกมาแล้ว นี่ประมาณตีปึ้ง stun 2ครับ stun 2นะครับแล้วก็คางระตุย แล้วนี้ก็ล้างครับผม อย่างน้อยก็คางระมันก็ตายได้เร็วอะไรประมาณนี้ฮะไปย่าศาสตร์มาครับนี่ปุ๊บแล้วคางระตายปั๊บแล้วเราก็ฮิวขึ้นมาครับ3,500ฮิว3,500แล้วอีเซียไปครับประมาณนี้ปึ้งเห็นไหม <coughs> มันจะเป็นการตัด comp ของศัตรูไปประมาณหนึ่งเลยครับเพื่อนๆแล้วก็ทูซัดนะครับอันนี้ไอตัวของริปโป้เราตุยไปแล้วนะครับผมแล้วเราก็ได้ตัวของ buff ดาบมาจากตัวของแฝดนะครับเวลาเพื่อนตายนะครับเห็นไหม damage แรงมากทุกคนตัวของคาย damage แรงมากๆนะผมนี่ประมาณนี้คือ comp นี่คือเล่นดีครับเห็นไหมแล้วโล่แบบโล่หนามากครับนี่แล้วก็ skill ล่างไปปึ้งเนี่ยถ้าตีไม่ตายอย่างน้อยมันก็จะติดในเรื่องของเลือดไหลมันจะเป็น damage dot ๆหน่อยนะครับประมาณนี้โอเคอันนี้พี่เฟย่าปาดนะครับผมเฟย่าปาดแรงมากนะครับแรงแบบแรงจัดเลยอันนี้ได้จากแหวนนะครับผมปึ้ง แฝดได้มีโล่ shield ขึ้นมานะครับแฝดซัดไป skill บนครับ ตึง 8,600นะครับทุกคนตายแล้วก็สร้างโล่ขึ้นมาเลยนะฮะแรงมาก ถึง อันนี้ปาดต่อครับเนี่ยมันปาดต่ออย่างเงี้ยแฝดฝั่งตรงข้ามก็ได้เรื่องอยู่นะฮะอันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเรามีความแพ้เฟย่าค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะเพื่อนๆจริงๆนี่ฟันต่อครับนี่ ถ้าตายปั๊บปีโป้ฟันต่อเลยครับเป็นไงลั่นวะสุดจริง นี่ประมาณนี้ครับ แปดซัดมา อันนี้มันลด turn buff ได้นะทุกคนอันนี้ค่อนข้างน่ารำคาญหน่อย ชึบ แล้วก็เร่งตืบอันนี้เราแพ้ทูตปะเนี่ย เรียบร้อยครับแพ้ทูตจริงคือต้องบอกก่อนว่าทีมนี้ค่อนข้างแพ้เฟย่าหนักอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าเฟย่ามันตีแรงมากเนาะแต่ว่าถ้าตัวของเฟย่าเนี่ยเหมือนคล้ายๆว่าโดนใบเนี่ย combo จะหายไปเลยนะครับผมเมื่อกี้เฟย่าไม่โดนใบไปเฉยๆนะครับอันนี้ก็จบแล้วเกือบชนะได้นะครับผมเมื่อกี้ถ้าแบบแฝดมันไม่แบบซัดเหนียวเราอ่ะอันนั้นก็สบายอยู่ โอเคอันนี้ก็ตีไปเรื่อยๆครับผมอันนี้แพ้ไปแล้วนะครับโอเค cancel ไป โอเค แล้วก็ตีต่อแล้วมันนานเกินครับทุกคนจะได้ให้เห็นภาพรวมว่า mechanic มันเป็นยังไงบ้างเนี่ยแต่ริโป้เก่งมากเลยผมอยากได้ริโป้ C4 มากเลยตอนนี้โคตรอยากได้เลยทุกคน ถ้าริโป้ผมได้ C4 ผมว่าน่าจะลั่นกว่านี้ครับดูดิริโป้ตีแรงมากซัดทีเดียวนี่คือแบบตัวของแบบคางูระไปเลยนะฮะตอนนี้มันจะมีสายคางูระที่ใส่เป็นแหวนอำนาจเข้ามาซ้อนอยู่นะเพราะว่าเขาไม่อยากให้คางูระตายเร็วเกินนะครับเนี่ยอันนี้ก็ฮิวมานะครับผม อันนี้ก็ใบครับผมปึ้งเห็นไหมใบติด3ตัวนะฮะตำแหน่งของตัว เอลิเซียเนี่ยเป็นตำแหน่ง C2 เป็นตำแหน่งที่2นะดีมากๆนะครับมันทำให้เราใบได้ถูกจุดมากขึ้นนะครับ คางูระตายครับผมปึ้ง แล้วเราก็ซัดไป damage แรงมากนะครับทุกคนดูดิ damage แรงมากแล้วก็เกาะเราก็หนาด้วยนะครับแล้วก็แฝดซัดมาครับซัดโดนริโป้ครับ แต่ริโป้บอกแล้วไงจ๊ะน้องสาว โอเคครับแล้วแฝดซัดต่อตึงครับ อันนี้ไม่ติดอันนี้ติดโล่ชิวหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ <laughs> ติดโล่ชิวหรือเปล่าเอ่ย คายดึงครับ คายดึงโคตรแรงอ่ะ โอเค แล้วก็เอลิใบเร่งเร่งเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะ skill มันเกินอ่ะ นี่แรงครับอยู่ฟาดตายแล้วเรียบร้อยครับแล้วแฝด skill ล่าง เลือดไหลแล้วไงแฝดตายครับผมเรียบร้อย แล้วก็คายดึงบนสวยงามครับนี่ตึง ตีเด้งโล่ปึ้งสวยครับ ตีน่าจะตีลิงนะเอาจริง ลิงอยากซีซีกูหอยโอเคเรียบร้อยริโป้เกิดมาไหมริโป้เกิดมาพร้อมแหวนครับโอเคสวย ตีลิงต่อครับ ลิงผมไม่แน่ใจว่าแหวนเขาเป็นอะไรนะ เรียบร้อยครับมอง สวยสุดยอดเป็นไงจบแล้วจริงๆต้องบอกก่อนว่าไอตัวของแหวนพวกอมตะหรือแหวนพวกอำนาจ5ดาวเนี่ยค่อนข้างมีผลเยอะครับใช้คำว่ามีผลเยอะเลยมันทำให้ตัวของเราเนี่ยไม่ได้โดนจังหวะเดียวแล้วจอดไปเลยครับผมทุกคนอันนี้แหวนสำคัญมากๆนะคือที่ผมขึ้นมาตรงนี้ได้เพราะว่าแหวนด้วยก็ส่วนหนึ่งนะครับนี่ stun ไป3ตัวนะครับทุกคนเป็นไงลั่นปะ stun ไป3ตัวนะครับ แล้วก็แฝด การเล่นของผมส่วนมากจะเป็นการ comp แบบตัด comp ก่อนอะแบบใบก่อนอะไรก่อนอะไรประมาณนี้ฮะใบแบบนี้ตึง นะฮะ พยายามแบบตัด combo ของเขาอะไรประมาณนี้ฮะ ชึบตายมาชึบ ล้างปื้มนี่เห็นไหมของเรา buff damage พร้อมนะครับผมนี่เป็นไงแรงไหมโอ้โหคายซัดทีนี่สยองเลยนะครับทุกคนคือมันแรงมากๆครับประมาณนี้ เพราะว่าเงื่อนไขของมีทั้งพี่แฝดของเรามีทั้งคางูระที่ boost damage ให้ตัวของเพื่อนเราแบบหนักหน่วงมากขึ้นอะไรประมาณนี้แล้วดึงบนครับ สวยงามครับ หายไปแล้วเรียบร้อยครับผมตายไวมากเห็นไหม damage มัน full จริงทุกคน damage มัน full มากแต่ว่ามันต้องอาศัยซีตัวละครประมาณนึง เดี๋ยวเขาแล้วกูจะมองปะเนี่ย เอาละ เพื่อนจะ skill ล่างเพื่ออะไรก่อน skill บนมึงมีไม่ใช้เหรอเพื่อนฮัลโหล โอเคเรียบร้อย <coughs> อันนี้เอลิเซียเร่งได้อยู่นะครับโอ้โหตีมาครับตายไหมตายครับผม ดีนะมันตายตอนที่มันเบิ้ลตีไม่งั้นอ่ะซวยหน่อยอ่ะเร่งไปสวยครับ แฝดมาแล้วจริงๆแฝดผมอยากได้แหวนอมตะหรือไม่ก็เป็นแหวนพวกตายเกิดมากๆเลยนะมันน่าจะทำให้ผมเล่นง่ายขึ้นกว่านี้มากๆนะครับผม ตีตึงดูดิ5,000นะครับโอ้โหแรงมากคีบวกจุดอ่อนนะคายตีเป็นหมื่นนะ <laughs> ใครจะไปไหวกับพี่ก่อน damage พี่แรงเกินอ่ะซัดทีนี่สยองนะครับผมประมาณนี้นะครับนี่อันนี้ก็เดี๋ยวเราไม่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะกลับไปขึ้นเป็นตัวของ top 100ได้ไหมแต่คิดว่าน่าจะได้อยู่นะครับน่าจะได้อยู่วันนี้ก็เดี๋ยวลองไต่ดูครับต้องรอดูวันตัดอ่ะวันนี้วันตัดนี่หว่าต้องรอดูช่วงตัดว่าเราจะไหวไหมนะช่วงนี้ผมไม่ค่อยเจอทีมถึกสักเท่าไหร่นะคือน้อยมากนะครับเนี่ยเจอเฟย่าถ้าเฟย่าเขาแรงจริงก็จะประมาณนี้ทุกคนคือสยองมากคือยิ่งถ้าเจอเฟย่าแบบแรงๆเนี่ยน่ากลัวมากเลยนะครับนี่อันนี้เราใบไปนะครับ แล้ววานิซ่าเป่าปึ้ง โอเคเป่าถูกตัวเลยนะโอเคได้อยู่ แล้วก็พี่คายซัดมาตึกตึกโอ้ใครว่าฮิวแรงจังวะเพื่อนพี่ฮิวแรงเกินไปป่ะเมื่อกี้ 6,000 อะแรง โอเค ลิงเหรอ ลิงชัวร์เลยแล้วก็ดึงบนไปคายสวยครับและคายตีแรงมากนะผม โอเคอันนี้แหวนเขาแน่นอยู่นะทุกคนแหวนแน่นเลยอ่ะ โอเคโอ้โหแล้วก็แช่แข็งรัวๆป่าเกลนะครับ แล้วลิโป้มาครับขอลิโป้คมๆหน่อยดิสวยตีติ้มปึ้งตายไหม ตายแล้วก็จิ้มต่อตึ้มอ่ะลิโป้โหลิโป้นี่คือได้เรื่องเลยนะครับทุกคน damage คือแรงทะลุมิติมากครับผมจริง <coughs> อันนี้เน้นย้ำว่าของผมยังไม่แน่นนะทุกคนยังไม่แน่นๆแบบจุดอ่อนร้อย crit rate ร้อยยังไม่ได้ถึงขั้นขนาดนั้นนะครับอันนี้พี่แกซัดทีแบบฝั่งตรงข้ามร้องอ่ะแล้วก็แฝดซัดมาต่อปั้ง 2,000 ครับหายไปเลยครับ <laughs> ใครยืนแถวหลังพี่แกถ้าแบบพี่ไม่มีตัวของโล่ชิวขึ้นมาเนี่ยแฝดกูซัดหมดอะไรประมาณเนี้ย แฝดแบบน่าแฝดเนี่ยคือตอนแรกผมมองแบบโบรมากนะแต่พอตอนนี้คือมึงเก่งเว้ยเพื่อนแต่ว่า ผมว่า C2 กำลังดีแต่ C0 ก็เล่นได้นะไม่ถึงขั้นแบบแย่มาก ผมว่า C0 เล่นได้เลยอ่ะ ตี stun ไปครับ C0 ก็เล่นได้แล้วครับโหเก่งแบบเก่งมากๆจริงๆอะแฝดแค่ต้องแบบเสียในเรื่องของการ up skill นิดเดียวอ่ะ อันนี้เร่งไปครับตำแหน่งของเอลิเซียเนี่ยเก่งมากนะทุกคนคือมันเร่งได้แบบดีเยี่ยมเนาะแล้วก็เอลิเซียสัก3 turn ได้ผมว่าแบบถ้าทำ C6 ได้ก็ดีเพราะมันเร่ง3 turn ไอการเล่น3 turn เนี่ยคือพวกแหวน6ดาวแพ้พอสมควรนะเดินเร่งทีเนี่ยสยองเหมือนกันนะครับ ตีไปครับ stun ครับ stun ไป2นะคือพยายาม stun ตัด comp เขาให้ได้ครับผมประมาณนี้เพราะว่าโอกาส stun มันก็ไม่ได้น้อยนะทุกคนก็ถือว่าเยอะอยู่นะฮะถ้ายิ่ง up skill ยิ่งดีนะครับอันนี้ตายไปแล้วนะครับ ล้างมาแล้วก็ฮิวเบามากครับเพราะว่าเรามีการแบบลดฮิวนะฮะ อันนี้เขาใส่หมายูนะครับหมายูมันลดฮิวได้เนาะมันทำให้ฮิวเบามากๆจริงๆไอ้ตำแหน่งของหมายูเนี่ยเป็นตัวที่เก่งนะทุกคนดีมากๆด้วย แต่ผมแบบได้5ดาวอยู่ถ้าเป็น6ดาวน่าจะลั่นกว่านี้อันนี้ซัดไปครับคาย damage แรงมาก <laughs> คาย damage ทีนี่คือร้องกันระงมอะแรงจัดนะครับผมนี่เป็นการสร้างโลกจากแฝดมาแล้วนะครับนี่แต่คายตายไปแล้วครับพร้อมกับตัวของแหวนเด้งแล้ว โอเคครับคามูระคามูระนี่คือ skill ปัญญาอ่อนมากนะบางที <laughs> skill บนมีไม่ใช้เลยเพื่อนฮัลโหล อาริโปตายครับพร้อมแหวนมาอันนี้คือเราแพ้เรื่องซีพอสมควรอยู่นะเฟย่าอะไรพวกนี้แพ้แบบหนักอยู่ครับ ตีตึ้งถ้าตายก็ดอดต่อถ้าตายก็ตีเบิ้ลต่ออันนี้ไม่ตายนะครับผมติดโล่ด้วย อันนี้ก็เป็นตัวของแม่มามิเลียตั้มซัดให้ คายดึงบนดิ คายดึงบนหน่อยดิ ไอ้หนุ่ม โอ้ไม่ว่ะริโป้เอ้ยได้อยู่นะสตันได้อยู่โอเค ได้อยู่ได้อยู่โอเคสวย เขาแม่เกิดแล้วครับ ขอคายดึงบนดิคายไปแล้วว่ะคายไม่ได้ดึงบน โอ้โหลิงซัดตึงตายห่า นิดเดียวนะทุกคนนิดเดียวจริงๆคือถ้าตัวของแบบคายได้ดึงบนเมื่อกี้คือน่าจะสบายแล้วนะครับอันนี้คือแบบแพ้นะ <laughs> แพ้เพราะลิงปั่นป่วนอยู่แต่ไม่เป็นไรครับผมเอาใหม่ เนี่ยวิเลจมันก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบน่าเกลียดมากอะทุกคนมันเล่นได้เลยนะสังเกตว่าแหวนผมไม่ได้ดีแล้วก็ของผมมันยังไม่ได้แบบตรง point หรือตรงโจทย์มากนะครับอันนี้คือของที่ดีที่สุดใน ID ผมแล้วนะตอนนี้นะครับผม <laughs> ทำได้แค่นี้จริงๆนะครับผมอันนี้ก็ลองไปใช้ดูได้นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับคือผมอะอยู่เซิร์ฟไกลหน่อยนะครับมันก็เลยทำให้ตัวของการ top 100เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบ เขาเรียกว่ายังไงดีคือมันก็ไม่ได้ยากมากแต่ว่ามันก็ไม่ได้ง่ายจนเกินไปนะครับเนี่ยแต้มประมาณสักแถวๆ 5,400 5,500เนี่ยก็ขึ้น top 100ได้แล้วนะครับประมาณนี้แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่ารอบตัดจะเป็นยังไงบ้างนะครับเห็นไหม 5,400 5,500ถ้าเป็น 5,600 ก็จะเฟี้ยวเลยนะครับนี่แต่ของผมไม่ค่อยซีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตอนนี้ผมแบบเก็บอย่างเดียวเลยเก็บเพชรนะครับเปิดตัวของ Rippo C4 นะครับพูดแล้วก็เปิดหลังไมค์ก่อนผมอยากได้ Rippo C4 มากเลยอะ ถ้า Rippo C4 ผมมันทำของง่ายขึ้นเยอะนะครับ แต่ก็ไม่มีของอยู่ดี <laughs> พูดไปงั้นแหละ โอ้โห ขาวโพลน มาเลย Rippo C4 อันนี้ผม all in หมดเลยนะทุกคนแบบหน้าหมดหน้าตักอะคือชอบมาก แบบมีเพชรผมไม่เคยเหลือทั้ง ID หลัก ID รองผมเปิดหมดเลยครับดูดิ หมดตัวครับ หมดตัวหมดใจเพื่อเธอคนเดียวริปโป้นะครับจนกว่าตู้มันจะออกอ่ะเราแบบจนสักพักหนึ่งอ่ะเอ้ยพูดแล้วก็เดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งก็พาเสี่ยวได้นะ wankung อีกครั้งหนึ่งก็พาเสี่ยวได้นะครับพี่ชายไป เรียบร้อยจบตามนั้นครับทุกคนก็ขอให้เล่นเกมอย่างมีความสุขครับเพื่อนๆแต่ว่าตอนนี้ผมกำหมัดแล้วว่ะ